อย่างที่บอกไปนะคะว่าระยองเป็นอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งสถานการณ์น้ำเนี่ยยังคงท่วมหนักนะคะแล้วก็ระดับน้ำยังไม่ลดนะคะแล้วระดับน้ำที่ไหลจากคลองทับมาตอนนี้ก็เอ่อเข้าท่วมในย่านเศรษฐกิจของจังหวัดยังคงสูงถึงสามเมตรด้วยกันค่ะคุณผู้ชมทำให้โรงเรียนอีกสี่แห่งต้องประกาศปิดเรียนเพิ่มเติมนะคะส่วนหมู่บ้านแปดโครงการที่ถูกน้ำท่วมมีชาวบ้านอพยพนะคะมาอยู่ศูนย์พักพิงแล้วถึง หกพันห้าร้อยสามสิบ ครัวเรือนด้วยกันค่ะ วันนี้สถานการณ์น้ำท่วมในตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองก็เรียกว่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะเพราะว่าระดับน้ำนั้นสูงกว่าสามเมตรโดยเฉพาะที่บริเวณหมู่บ้านศักดิ์ทิพย์แดนใหม่วิลล่าและหมู่บ้านอยู่สบายทำให้เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลทับมาและเจ้าหน้าที่กู้ภัยจิตอาสาและกำลังทหารจากทัพเรือภาคที่หนึ่งต้องใช้รถออฟโรดนะคะแล้วก็เรือท้องแบนเข้ารับส่งประชาชนและเข้าตรวจสอบบ้านเรือนรวมทั้งส่งอาหารน้ำดื่มยาและเวชภัณฑ์ให้ผู้ป่วยติดเตียงโดยขณะนี้ในตำบลทับมามีโครงการหมู่บ้านที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยนะคะรวมทั้งสิ้นจำนวนแปดหมู่บ้านแล้วก็มีผู้อพยพออกจากบ้านมาอยู่ยังศูนย์พักพิงแล้วจำนวน หกพันห้าร้อยสามสิบ ครัวเรือนด้วยกัน ขณะที่สภาพน้ำบริเวณถนนบายพาสสายสามสิบหกซึ่งถูกน้ำท่วมบริเวณผิวจราจรนานถึงสองวันแล้วก็พบว่าในวันนี้สามารถเปิดการจราจรได้แล้วทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกเมืองระยองโดยเหลือระดับน้ำท่วมขังเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ที่บริเวณสี่แยกเกาะลอยนะคะในตำบลน้ำคอกและถนนสายระยองบ้านค่าย ตรงบริเวณแยกสายสามสิบหกเนี่ยนะคะก็ยังคงมีน้ำท่วมบริเวณผิวจราจรสูงกว่าหนึ่งเมตรเป็นระยะทางกว่าห้าร้อยเมตรทำให้เจ้าหน้าที่ยังคงปิดการสัญจรทั้งขาเข้าแล้วก็ออกจากเมืองระยองต่อไป ขณะเดียวกันนะคะถ้าดูมวลน้ำจากคลองทับมาตอนนี้ยังคงไหลลงสู่ที่ต่ำอย่างต่อเนื่องแล้วก็เอ่อเข้าท่วมเขตเทศบาลนครระยองโดยเฉพาะบริเวณศูนย์การค้าสตาร์ซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจสำคัญของจังหวัดด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีตรงบริเวณถนนสายคอสองนะคะก่อนที่จะขยายวงกว้างทั่วบริเวณศูนย์การค้าระดับสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรทำให้โรงเรียนกวงหัวที่มีน้ำท่วมขังตรงบริเวณหน้าโรงเรียนตั้งแต่เมื่อวานตอนนี้ก็เลยต้องสั่งปิดการเรียนการสอนวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ ขณะเดียวกันก็ยังมีรายงานบอกว่าโรงเรียนในเขตตัวเมืองระยองอีกสี่แห่งก็ได้มีการประกาศปิดการเรียนการสอนในวันนี้ด้วยเช่นกันเนื่องจากว่าผู้ปกครองนั้นก็มีความยากลำบากในการจะต้องไปรับส่งบุตรหลานแล้วก็ทางโรงเรียนจะขอประเมินสถานการณ์น้ำแบบรายวันว่าจะสามารถเปิดการเรียนการสอนได้ในวันไหนนั่นเองค่ะ